สวัสดีค่ะ Good morning ตอนนี้ ลูกกระต่ายก็โตเท่าพ่อ เกือบเท่าพ่อกับเท่าแม่แล้ว บักกี้ ริชชี่ ไอทิวลิป ทราย ทิวลิป บักกี้ ริชชี่ไม่รู้ตัวไหนหรอก แล้วตัวผู้หรือตัวเมีย ก็ยังไม่รู้เลย ก็รอลูกเขาอีก น่าจะมีอีกหลายตัว เพราะเขาเริ่มขุดรูอีกแล้ว ครั้งที่แล้ว เห็นตัวเขาทั้ง5ตัวทีนี้ตายหมด คอกที่2ก็ต่อไปถ้ามีคอกที่3ก็คงจะไม่ให้เห็นตัวละ เขาคงจะซ่อนลูกเขา ริชชี่ บักกี้ Good morning ทิวลิป ทราย ทราย ริชชี่ บักกี้ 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 ก็มีอยู่ บักกี้ ริชชี่ come here come on ริชชี่ come on ริชชี่ ทิวลิป ทราย what you do เขาก็วิ่งเล่นในนี้นะคะ ก็มี ฟางข้าวให้เขาฝั่งโน้น ก็มีบ้านให้เขา เดี๋ยววันนี้ไปดูหนุ่มๆ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me.
ไปดูกัน
In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
โอ้ฝนตก
We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
เดี๋ยว อันนี้ก็ น้องยูทูนะคะ
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix It, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong.
จะอยู่ไหม ทำน่ะ
We're doing wrong, wrong, wrong.
มันจะฉลาดอีกไหมลูก
But I'm trying to change it.
ฮะ เนี่ย ใครสอน
I wanna be loved by you.
สอนสิงโตให้ออกสโตนให้ออกใช่ไหม ทำ ขนาดนี้แล้วยังออกก็ไม่รู้จะว่ายังไง
Loved by you.
ลูกเป็ดลูกอะไรนะ ลูกเป็ดเทศ
Loved by you.
ว่ายน้ำเป็ดเทศพาลูกว่ายน้ำ ตัวสีขาวตัวนั้นห่าน แต่ของเราเอ้ย ของเราทำไมมันไม่ออกลูกเนาะ ยังไม่มีไข่บอก ถ้าออกลูกก็ต้องเป็นสีขาวใช่ไหม ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ของน้า ข้างสวน ก็เริ่มมาปลูกแล้ว เพราะว่าปีหน้าแก retire แกก็ จะมาอยู่ ตอนนี้แกเริ่มปลูกต้นลำไย ก็มีเพื่อนบ้านแล้วไม่น่ากลัวแล้ว ก็ทำที่หมาออกไม่ให้หมาออกนะคะ กระโดดสูงมากเลย
หมาตัวเดียวกระโดดสูง
อืม
แต่ก็ข้างในจะเข้าไว้
เหรอโอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ